คิบูเนะ เหมือนน้ำตกที่นครนายก <laughs> แม่แม่ดูสิ มีน้ำตกเหมือนบ้านเราเลย <laughs> แต่ว่าที่เก๋กว่าดูทางนู้น Daddy ต้องถ่ายทางนู้น เป็นแบบร้านแบบกิน ริมน้ำตก สวยงามมาก ทำยื่นไปในน้ำตก หนู ตอนนี้อยู่ที่ทางไป Kifune Shrine คืออากาศอะมันร้อนมาก แต่ข้างบนเนี้ยคือเย็น เย็นมาก เหมือนเหมือนเปิดแอร์อยู่อะพอพัดเอามาใส่ตัวนี้คือเป็นลมเย็นๆเลย แล้วก็เป็นที่นั่งกินข้าวกินขนมมา แต่ไม่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าค่ะ เออ มีร้านสองข้างทางเต็มไปหมดเลย โอ้ร้านสวย ค่ะ อยู่ที่ศาลเจ้าแล้วค่ะตอนนี้ ทางทางขึ้นก็จะมีแบบต้นไม้ใหญ่ๆ แบบโบราณมาก มีแบบเฟิร์นมีมอสขึ้นเต็มไปหมด แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะศาลเจ้าอยู่ หันไปข้างนั้นสวย ไฮดี้ถ่ายรูปให้หนูหน่อย มืดไหม อันเนี้ยนะ เอาที่มีตัวหนังสือ นี่คือถ่ายรูปได้เหรอ หาที่หนีบผม ขึ้นมาบนศาลเจ้าแล้วค่ะ คนเยอะมากเลย นี่ ติดกับทางขึ้นภูเขา สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน <laughs> อ่านไม่ออก เสี่ยงเซียมซีไหมคะ <laughs> เขามาเสี่ยงเซียมซีกันแล้วก็ทำเหมือนบ้านเราผูกไว้ เสาเป็นเส้นๆเงี้ย เขามาดูว่าที่เสี่ยงทายได้อะไร คือเอากระดาษไปแช่น้ำเสร็จแล้วตัวหนังสือมันจะขึ้นมา แอบดู <laughs> อุ๊ย
โอ้ sorry sorry sorry
สวัสดีค่ะ อ่าตัวหนังสือขึ้นแล้ว แต่ละคนได้ไม่เหมือนกันด้วย
ไดはちばん。 バナナ、バナナ。
ก็พอเสร็จแล้วอ่านเสร็จเขาก็พับ พับแล้วก็เอาไปผูกติดกับเชือก แต่เราอ่านไม่ออก <laughs> หนูชอบถนนแบบนี้ค่ะ มันสวยอ่ะ มันดูมีเอกลักษณ์ เราก็เย็นมาก เพราะว่าสองข้างทางมีแต่ต้นไม้ เดี๋ยวดูบรรยากาศสิ นี่หน้าร้อนนะเนี่ย สวยสุดๆ
อากาศในเมืองกับอากาศในนี่
ต่างกันเยอะค่ะ ในเมืองนี่คือร้อนตับแลบเลย แต่คือตรงนี้นี่คือเย็นมาก เพราะว่ามันมีแต่ต้นไม้แล้วก็มีน้ำตก ดีมากเลย เอาถ่ายน้ำตกหน่อย ร้านอาหารคืออยู่ในน้ำตกเลย หนู หนูว่าหน้าหนาวคงหนาวมากอะ เพราะว่าขนาดหน้าร้อนยังเย็นขนาดนี้นะ ลมเย็นเลย หน้าหนาวนี่ไม่ต้องพูดถึงวิร้านนี้ก็คนเยอะเลยดิ แล้วอาหารแต่ละร้านนะ คืออย่างต่ำเนี่ยหมื่นเยนเข้าไป <laughs> นี่ไง River Bed Cafe อ๋อ นี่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 มีของหวาน น้ำหวานไอติมอะไรเงี้ย
มีแฮทคอฟฟี่
เออ
เราจะโดนร้านนี้
แต่ว่ามีที่นั่งหรือเปล่า เพราะว่า โอ้ คนรอคิวเยอะนะ daddy ตรงนี้น่าจะ ต้องถอดรองเท้าไปนั่ง ก็เป็นน้ำตกไปตลอดเส้นทางค่ะ ขึ้นไปถึงเรื่อยๆ แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรหรอกข้างบนน่ะ ก็คิดว่าเป็นร้านเหมือนกันหมด แล้วคนก็เริ่มทยอยเดินลงลงมาละ กลับลงมา แต่รถเนี่ยมันวิ่งได้ <laughs> มันวิ่งสวนกันไม่ได้ <laughs> อ่ะ ใบเมเปิลเริ่มแดงแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวตอนปลายปีมันก็ค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ น่าจะสวย ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็น่าจะหนาวด้วย <laughs> มาอีกไหมคะ <laughs> ผอใส่หน้า <laughs> ผอไม่สู้
ไหนครับ
เห็นเห็นเสือแล้วก็เห็น สวยไหม?